คุณรู้จักอาการทางตาที่เรียกว่า ต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก เบาหวานขึ้นตา จอประสาทตาเสื่อม มองไม่เห็นแสบตาเคืองตาหรือไม่ วันนี้มาหาทางออกด้วยกัน
ดูสักห้าสิบเมตรนี่ก็ตาฝ้าแล้ว ครับแสบตาครับตอนนั้นแสบตามากเลย
ดีใจมากเลยอะดีใจกว่าถูกหวยอีกนะ สายตาเรามันมันมันเหมือนแบบมันกลับมาเหมือนเดิมอะมันมันมันปกติเลยอะเราก็ยังบอกเอ๊ะเขาทำด้วยอะไรมันถึงแบบมันถึงได้เห็นผลเร็วขนาดนี้ไง
วันละสองเม็ดเช้าเม็ดแลงเม็ดมันสี่กล่องมันก็หายดีเนาะไม่ผ้าไม่ฟางไม่มีมีแมงวีแมงวันแล้ว
ตาฟางนะครับมองไกลๆไม่เห็นนะไม่ค่อยชัดเจนดูสักห้าสิบเมตรนี่ก็ตาฝ้าแล้ว ครับแสบตาครับตอนนั้นแสบตามากเลยตอนที่มองแดดน้ำตาไหลเลยเครื่องเครื่องตาด้วยครับเห็นนะโฆษณาว่าจะดีคงจะดีนะตัดสินใจสั่งซื้อเลยครับมอง
กล่องแรกมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
เปลี่ยนแปลงเพราะว่าเราตาฝ้านี่ก็จางหายไปดูดูไม่ค่อยฝ้าละแล้วมองไกลๆก็มากองที่สองแล้วมองไกลๆก็เห็นชัดเจนสักห้าสิบเมตรหรือร้อยเมตรนี่เห็นชัดแล้วเดี๋ยวนี้ขอบคุณก็ขอบคุณดีคอนแทคมากๆเลยเนี่ย
ดีใจมากเลยอะดีใจกว่าถูกหวยอีกนะ เราสั่งมาทานแล้วเราได้ผลฝากบอกเพื่อนๆนะเนาะว่าพี่ๆน้องๆที่เขาสายตาเป็นแบบเราอะนะเนี่ยได้เจอกับประสบการณ์ตัวเองเลยว่ามันดีจริงๆ เขาไม่ได้หลอกเรา ลองเหอะ จากที่เรามองไม่เห็นเลยไงมองไม่เห็นปุ๊บมันค่อยๆกลับมากลับมา มันก็ไม่ได้ปุ๊บปั๊บกลับมาเลยนะมันค่อยๆกลับมากลับมา คือภายในเดือนนั้นอะจากที่เรามองไม่เห็นอะเรากลับมาเห็นแล้วนะตอนเนี้ยมันใสเลย มันใสปกติเลยตานะอืมแล้วไม่มีจากที่ตาเราอะเคยมีเส้นสีน้ำตาลผ่านไปผ่านมานะ มันหายไปด้วย สายตาเรามันมันมันเหมือนแบบมันกลับมาเหมือนเดิมอะมันมันมันปกติเลยอะเราก็ยังบอกเอ๊ะเขาทำด้วยอะไรมันถึงแบบมันถึงได้เห็นผลเร็วขนาดนี้ไง
ยายบอกดูในยูทูบเนาะบอกว่าร้านนั้นแนะนำกินนะตากินเดี๋ยวนี้ตาก็ไม่ค่อยเห็นนี่มัวฟังฟังเป็นแมงวีแมงวันอะไรก็ไม่รู้ หลานสาวสั่งให้วันละสองเม็ดเช้าเม็ดแลงเม็ดมาสี่กล่องมันก็หายดีเนาะมันก็ให้ใครมาหายชนิดก็ซื้อมากินอีกสองกล่อง ธรรมดาของวัยคนเนาะคนแก่แล้วอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเนาะกินดีคอนแทคก็ดีมากนะใครเป็นอย่างผมแล้วก็กินได้ไม่เป็นไรลุงปัดนี่กินงั้นดีคอนแทคมาแล้วเนาะคนเหนือเออใครเป็นอย่างลุงปัดนี่ก็ให้กินเด้อดีคอนแทคดีแต่แต่เลย หายตาฝ้าตาฟางแล้วเดี๋ยวนี้นะเปลี่ยนชนิดมิตรสหายได้หูจักกันก็มาเลยบอกคนต่างๆเป็นเปิดโทรไปฮันเนอร์
วันนี้เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า ดีคอนแทค ดีคอนแทค X ดีคอนแทค ไม่ใช่แค่สารอาหารบำรุงดวงตาทั่วๆไป ดีคอนแทค เป็นสารอาหารที่นำเข้าจากยุโรป เป็นสารสกัดที่ออกแบบมาเพื่อดวงตาของคุณ ลดอาการตาแพ้แสงมองไม่ชัด มีภาพเบลอภาพซ้อน ลองเปิดใจ และลองทานดีคอนแทคของเราดู แล้วคุณจะประทับใจกับ ดีคอนแทค X เพียงวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดคุณก็รู้สึกได้ว่าจะเป็นแพ้แสง แสบตาเคืองตา ผมบอกได้เลย คุณไม่ผิดหวังแน่ๆ หากสนใจก็สั่งซื้อตามเบอร์ที่โชว์ได้เลย เรายินดีส่งถึงหน้าบ้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง